รายการกล้องส่องพระสยามแต่อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็ มาชมกันต่อนะครับ ให้ความรู้กันนะ ครับก็มีพระกรุที่ผมได้สะสมต่อจากปู่จากพ่อมา ก็จะให้ท่านชม คลิปนี้ก็ ชมพระร่วงหลังรางปืน นะครับวัด พระปางศรีสัตว์ วัดรัตนมหาธาตุ นี่อันนี้เป็น <coughs> หลังลายผ้านะครับเนื้อชิน เนื้อชินเงิน ถ้าพระกุเก่าเนี่ย เนื้อเขาจะ ระเบิดนะฮะเนี่ย เพราะว่าเป็นเนื้อชิน นะฮะ ถ้าเนื้อดินก็จะ มีการ แตก ระแหง เนื้อเก่า ถ้าเป็นพระ ยุคสุโขทัยขึ้นไปเนี่ย เป็นพระที่จะเกือบถึง พันปีเนี่ยคือไม่ต่ำกว่า 700-800 ปีนี่ เนื้อเขาจะเก่าจะแห้งนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเนื้อดินก็จะเป็น แบบเนื้อหินเลยนะฮะ ถ้าเนื้อชินก็จะมี เนื้อก็จะระเบิด อันนี้เป็น หลังลายผ้านะครับอันนี้หลังรางปืนนะ ก็ออกจากกุเดียวกันแล้วก็ยังมีเนื้อดินอีกนะครับ แล้วก็มี หลังปืนแก๊ปนะฮะ แต่หลังปืนแก๊ปนี่ออกน้อยนะครับ นะฮะผิว นะออกจากกุ เนื้อจะระเบิดนะฮะแตก เนี่ยครับ แล้วระเบิดนี่ระเบิดจาก ข้างในออกมานะจะผุก่อนบ้างทางข้างนะ อันนี้ก็ผุก่อนไป นะฮะเป็นรูเลยก็มี นะอันนี้ผมเช็ดอัดนะครับเนื้อเขาก็จะออกสี ดำสนิมแดง เห็นเรื่อยๆ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ลายไม้เยื่อไม้นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับทำให้ ดูลักษณะสวยงาม นะครับ พุทธศิลป์ของพระ จะสวยงามมาก องค์ที่สี่นะครับ ผิวสีก็คล้ายๆกันนะครับอยู่ที่ว่าการเก็บแล้วก็อยู่ที่ ในกรุ นะครับว่า อยู่ ในกุเนี่ยจะอยู่ล่างอยู่กลางอยู่บน นะครับก็มีหลาย เอาไว้ในกุเดียวกันแต่ก็มีหลาย ไหหลายที่นะครับ อยู่ด้านล่าง พระปางมั่งอยู่กลาง พระปาง อยู่ยอด ก็มีหลายแห่งที่ แล้วแต่ บรรพบุรุษของเราเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ องค์ที่ห้า หลังปืนนะครับ สวยนะครับ หายากนะครับเพราะว่าจะผุก่อนไปเยอะ ไอเนื้อผุก่อนก็ไม่ได้เอามาให้ชมกัน นะครับ ก็ โทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอ แล้วก็มี LINE ID มี YouTube Facebook นะครับ แล้วก็ มาโทรมาพูดมาคุยกันนะครับหาความรู้ร่วมกัน เพราะว่า เราเนี่ยเกิดไม่ทันอยู่แล้วนะฮะผมเป็นข้าราชการครูบำนาญเกษียณมันก็เป็น10 ปีละ พระนี่ก็ได้ จาก ปู่กับพ่อที่เก็บไว้นะฮะ ก็ แล้วมาสะสมตอนหลังอีก ครับคนโขทัยนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ กับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องการสะสมพระ หรือ บูชาพระไป เป็นที่เคารพบูชา